พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับไทยซ่าฮะจะพาทุกท่านครับไปดูเทศกาลผีตาโขนที่ต้องบอกเลยว่าอยู่จังหวัดเลย
อืม
น่าดูขนาดไหนต้องรอชมเลยนะครับรวมถึงไปทานของอร่อยครับทั้งทานขนมปังเกลือพันปีจากพิษณุโลกจิบกาแฟอร่อยๆจะเป็นยังไงรอชมเลยครับส่วนด้านหน้าเรานี่สิฮะต้องบอกว่าใกล้เข้าพรรษาอยากเชิญชวนคุณผู้ชมครับทุกท่านไปร่วมตักบาตรดอกเข้าพรรษาที่มีหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ อืม
เป็นประเพณีที่สำคัญมากๆรวมถึงไปช้อปปิ้งฮะสินค้าเกษตรปลอดภัยอีกมากมายเลยจะเป็นยังไงนั้นไปแซ่บเลยครับ
ไทยแซ่บ ในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดสระบุรีกันค่ะ เพราะเขามีสองงานต่อเนื่องกันเลย ชวนมาเที่ยวงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษา และถวายเทียนพระราชทานจังหวัดสระบุรี ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ที่จัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ชมประเพณีสำคัญคู่เมืองสระบุรีกันแล้ว ชวนมาเที่ยวเทศกาลท่องเที่ยวดอกไม้ฤดูฝน และนวัตกรรมเกษตรปลอดภัยสระบุรี กันที่ตลาดหัวปลีค่ะ งานจัดขึ้นวันพรุ่งนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคม พบกับดอกข้าวพรรษาสีสันสวยงามหลากหลายสายพันธุ์ เมนูอาหารจากดอกข้าวพรรษา มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณจิตตินันท์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่กบนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่กบครับถามก่อนเลยว่าเทศกาลตักบาตรดอกเข้าพรรษาปีนี้เนี่ยเริ่มเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด
อืม
นะคะ
มีกิจกรรมอะไรในงานนี้บ้างครับ
กรกฎาคม ก็โหมีหลากหลายละค่ะ มีทั้งเริ่มต้นนี่ก็ต้องบอกเลยว่าในเมื่อเป็นงานทางพุทธศาสนา เราก็ต้องตักบาตร
ครับ
อืม
แต่ว่าเราตักบาตรโดยใช้ดอกไม้ คือดอกข้าวพรรษาเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ตักให้กับท่านนะคะ
อืม
เหมือนกับว่าท่านก็จะนำดอกนี้ไปถวายขั้นสูงขึ้นไป
อ๋อ
นั่นเป็นความเชื่อของเรานะ
อืม
ค่ะ
คะ
อ๋อซึ่งเป็นหนึ่งเดียวใน
แล้วถ้าเกิด
ค่ะ
โลกเลย
เราจะไปร่วมงานด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่ได้เตรียมดอกเข้าพรรษาไป เรา เรามีที่นั่นมีไหม
อืม
มีค่ะ มีจำหน่ายให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วแต่เลือกสีสันได้เลย มีสีไหนแล้วแต่โฉลกใครโฉลกมันตามสะดวกเลยค่ะ
อ๋อ
นี่
ค่ะ
โอ้โฮนอกจากการตักบาตรแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกครับที่นั่น
โอ้โห มีเยอะแยะ นอก ใน ในที่พระพุทธบาทเองนะคะเราก็มีพระพุทธบาท
ค่ะ
รอยพระพุทธบาทจำลองให้
อืม
อืม
ไปกราบไหว้ด้วยนะคะมีศาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะ
ค่ะ
โอ้
คะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะได้ไปเยี่ยมชม มีผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ นานามากมายเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็มีงานต่อเนื่องด้วยที่ตลาดหัวปลีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
ซึ่ง
เราก็
ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลย
อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ จากพระบาทมาหัวปลี อา นิดหนึ่งค่ะ ห้า นาที
อ
อืม
อืมอ้าว
า
ค่ะ
เอาอย่างงั้นเลยผมว่าชวนเที่ยวตลาดหน่อยดีกว่าครับว่าในตลาดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ค่ะ ตลาดหัวปลีก็อย่างว่ามันเป็นตลาดเกษตรนะคะดังนั้นผล
ครับ
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็จะเป็นทางด้านเกษตร
อื
อืม
ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยน่ะค่ะอา
ม ค่ะ
เริ่มต้นสิ่งที่เป็น signature นะคะ
ครับ
ค่ะ
ของช่วงเข้าพรรษา นั่นก็คือว่าต้มข่าไก่ ซึ่งทำมาจากดอกเข้าพรรษาค่ะเชิญชิมค่ะ
โอ้
อร่อยไหม
ต้มข่าไก่ที่
นี่
เอ่ย
ใส่ดอกเข้าพรรษาไปด้วย
ใช่ต้มข่าไก่ใส่ดอกเข้าพรรษา
และแน่นอนว่าตลาดหัวปลีเนี่ยเป็นขาประจำของรายการเรา ฝนรู้อยู่แล้วว่าฝีมือที่ทำอะอร่อยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วใส่ดอกเข้าพรรษาไปด้วยคุณป๊อปปี้รสชาติเป็นยังไงคะ?
อร่อยมากจริง ๆเป็นการกินต้มข่าที่รู้สึกว่าอร่อยเข้มข้น
ค่ะ ใช่ไหมคะอ
แล้วมัน
อืม
า
คลั่กมาก ๆ มันทำให้การทานแล้วรู้สึกว่า
ใช่ไหมคะ
ละมุนลิ้น กินได้
อืม
นี่
เรื่อย ๆรสชาติกลมกล่อมสุด
กินได้เรื่อยๆ
ๆ เลย
ค่ะ
โอ้โฮ อะต่อมาด้านนี้
ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะเป็นโรลดอกเข้าพรรษาเช่นกันนะคะ
ล่ะคะ
ครับ
มันก็จะมี dipping เนี่ยเป็นซีฟูดอร่อย
ค่ะ
ๆต้องชิมค่ะอันนี้นะคะ
อืม
โอ้โฮเป็นแบบ
อา
อืม
น้ำจิ้มแซ่บๆ
ใช่
ได้กินผักเต็ม
ใช่ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะสุขภาพ
ไม่ใช่แค่อร่อย สวยด้วย
ใช่อุ๊ย
ถูก นถูก
อันนี้พูดถึง
นี่
ต้องค่ะ
ใครคะ?
หมายถึงอาหารครับ
อ๋ออาหาร
แต่พี่
เออ
นึกเหมือนกัน
ฝนด้วย แล้วก็
โอ๊ย
อาค่ะ
พี่กบด้วยวันนี้ครับชมกันให้ถ้วน
อุ๊ยขอบพระคุณนะคะ
ๆ หน้า
ค่ะ
ดีค่ะมาต่อกันที่ยำ
<chuckles>
อันนี้เป็นยำดอกเข้าพรรษาเช่นกันค่ะ
หน่อยค่ะ อ
ก็
อืม
า
สารพัดสารเพผักนี่ สับปะรงสับปะรด
อุ๊ย
แอปเปิล อะไรทุกอย่างครบถ้วนค่ะ
โอ้โฮ
ต้องชิมเห็นไหมคะ
อื้อฮือ
ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเข้าพรรษาจะอยู่ในอาหาร แล้วหน้าตาออกมาน่าทานขนาดนี้เนาะ
ใช่ไหมคะแถมมีประโยชน์
อืม
อร่อยนะคะ
อืม
และที่สำคัญคือแซ่บค่ะ
ใช่ไหมคะ
แซ่บด้วยใช่ไหม?
แซ่บเหมือนชื่อรายการเราเลย
อร่อยรสชาติดี
โอ
ใช่ไหมคะ ทุกอย่างอร่อยหมด
้รสชาติเป็นยังไงพี่ฝน?
ดีมาก มันเปรี้ยวเผ็ดได้รสชาติทุกอย่างเลย และที่สำคัญคือเราจะได้ทานผักผลไม้เยอะมากในเมนูนี้
อืมสุขภาพ
อืม
สุขภาพพร้อมกับความอร่อยมาพร้อมกันนะคะ
อืม อร่อยค่ะ
ว้าว
อา
ชื่อเขาก็บอกแล้วตลาดหัวปลี
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
มาได้ยังไงครับ ลาบหัวปลี
อา ตามชื่อตลาดเลยค่ะ Signature เลยนะคะ
อืม
ต้องทานทำมาจากหัวปลีซึ่ง
อืม ค่ะ
อืม ก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่บอก บอกว่าไม่อร่อยก็แปลกแล้วค่ะ
เออ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยทุกอย่างแหละค่ะ
นี่
นี่
ก็คือถ้าใครยังไม่เคยทานหัวปลีแนะนำมาที่นี่
อืม
จะติดใจไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะทานหัวปลีได้
อืม
เพราะว่าหัวปลีไม่ใช่แบบ
ค่ะ
อืม จืด ๆ เฝื่อน ๆ เหมือนที่เรารู้สึกน่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
นะคะ
มาปรุงแล้วอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
อันนี้มีการแบบใส่เนื้อสัตว์ด้วยไหมครับ หรือว่าเป็นหัวปลีล้วน ๆ เลย?
ไม่ค่ะ หัวปลีล้วน ๆเลยค่ะ
อ
โอ
นะคะ
ื
อื้
ม
อา ไปลองทานกันนะครับกินคู่กับไข่ต้ม
ม ต้องไปลอง
แล้วก็ผักแกล้มนี่คือ
แน่นอน
ใช่
นี่
สระบุรีต้องนึกถึงกะหรี่ปั๊บ
ถูก
<chuckles>
อืม
มาชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ คือเล็ก ๆ ไม่นะคะ สระบุรีต้องใหญ่ ๆ ถึงจะทำนะคะเพราะฉะนั้นนี่ค่ะต้องกะหรี่ปั๊บชิ้นบึ้ม
โอ้โฮ
ๆ ค่ะ
อืม
แล้วไม่ใช่ว่ามีแต่แป้งนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ไส้ก็เยอะตามไปด้วยค่ะ
นี
นี่
อา นะคะ
่
เน้นไส้แน่น
อืม
ตัวใหญ่ไส้แน่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของโปรดพี่ฝนเลยนะ
อืม
อาเดี๋ยว
สิ่งนี้นะต้องบอกว่า
จริง
ต้องทาน เดี๋ยวต้องชิม
ต้องไปชิมให้ได้นะครับถัดมาเลยนี่ครับ
นะคะ อุ๊ยทุกอย่างเนี่ย อา
ฟักทอง เอ๊ะ มันพิเศษยังไงครับอันนี้?
ฟักทองญี่ปุ่น ก็แน่นอน
ค่ะ
มันก็จะอร่อยค่ะ เนื้อเหนียว เนื้อหนึบเนื้อแน่นลูกเล็กเปลือกบาง
อา ค่ะ
อืม
นี่คือเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นผักผลไม้ที่ลูกชายชอบกินมากค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีประโยชน์กับเด็กมากด้วย
และอร่อยด้วย
ใช่ไหมคะ
เด็ก ๆ ชอบคุณป๊อปปี้ทานแล้วเป็นไงบ้างคะ?
เออ
คือต้องบอกเป็นฟักทองที่เนื้อเหมือนเกาลัดเลย
อืม หนึบ ๆ ใช่ไหม?
แน่น หนึบ
หนึบ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยแคลอรี่เขาต่ำ
ค่ะ
กินไว้สำหรับคนที่แบบลด ลดน้ำหนักช่วงนี้ดี
อ
อืม
มากๆแล้วอัน
า
นะคะ
เนี้ยเขาหอมหวาน
นี่
นะคะ
เฮ้ยรสชาติแบบคับ คับลูกอะ
ใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นฟักทองญี่ปุ่น แต่ปลูกที่สระบุรีบ้านเรานี่แหละ
ใช่ใช่
อืม
อื
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ดี อันนี้ดี
ม
อร่อยนะคะ
ใช่ครับ
อา
มาที่สินค้าแปรรูปบ้างดีกว่า วันนี้มากันเยอะเลย
ก็มีทุกอย่าง คุกกี้ น้ำพริกนะคะ
โอ๊ย
คเอ่อเนี่ยค่ะ
อืม
ข้าวโพดอ่าแล้ว
ค่ะเห็ดทอดสมุนไพร
อามีทุกอย่างค่ะเออ
อืม น่าทานทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างค่ะ เผือกกรอบ เผือกทอด
อืม
ค่ะ
ซึ่งทุกอย่างอะมันเป็น เอ่อ ผลไม้ เผือกเนี่ยค่ะนิดหนึ่งเป็นผลไม้
ครับ
จี ไอ ของอำเภอบ้านหมอ
อ๋
อ้อ
นะคะ
อ
ซึ่งอร่อยมาก เหนียวหนึบไม่เหมือนที่อื่น
นี่ ไ
ค่ะ
ค่ะ
ปลองทานกันได้ที่งานงานนี้นะครับโอ้โฮ
ใช่ค่ะ นะคะใช่ค่ะ
รวมถึงมีสินค้าเกษตรปลอดภัย
อา
ต้องบอกว่ามาเยอะมาก
อืม
วันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็นี่ไงคะ ต้นหมากรากไม้เนี่ยค่ะนอกจากซื้อผลหมากรากไม้แปรรูปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทั้งสดทั้งแห้ง
ค่ะ
ซื้อต้นไม้ไปปลูกได้ด้วยค่ะนะคะ
นี่ แล้วต้นไม้ที่ปลูกได้นี่คือรับประทานได้และอร่อยด้วยสิคะเนี่ย
นะคะอันนี้คือ
นั่นล่ะ
Watercress
คืออะไรครับอันนี้ เป็นน้ำปั่นจากผักเหรอครับหรือยังไง
ใช่ค่ะ จากผักคือ Watercress เอามาปั่นใช่ไหมคะ
อืม
ผักทั้งนั้นเลยแต่รสชาติอร่อยแบบเปรี้ยวอมหวานเหมือนเรากินน้ำผลไม้
เออ อา ใช
ปกติพี่ฝน่ไม่ทานผัก
ไม่กินผัก
<chuckles>
อืมกินได้ไหม
<chuckles> แต่อันนี้คือดูดได้ทั้งแก้ว
อร่อยอร่อยค่ะอา
เออเห็นไหม อร่อยเพลิดเพลิน
อืม
ซึ่งสามารถไปช็อปได้ในงาน มีขายแบบเป็นต้นๆอย่างนี้เลย
ใช่ มีขายเป็นต้น มีขายเป็นแก้ว ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
นี่ต้น ต้นหลากหลายต้นเนี่ยค่ะ ซื้อ
โอ้โฮ
อืม
ได้เลย
มี
อา
นะคะ
ให้เลือก มีให้เลือกเยอะแยะเลย
มีให้เลือก ดอกเข้าพรรษาซื้อไปโปรก ปลูกช่วงนี้ก็ขึ้นสะพึบสะพับเลยค่ะ เพราะเขาจะขึ้นช่วงนี้พอดี
นี่ ปลูกที่กรุงเทพก็ได้ใช่ไหมคะ?
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เหรอ
ดีจังเลย อะ แต่ที่แน่นอนอยู่หน้าคุณป๊อปปี้ อันนั้นสงสัยมากเลย เขียว ๆ นั่นคืออะไรคะ?
เออ เดี๋ยวนะครับนี่อะไรครับกระปุกมีทำไมมีตั้งเจ็ดสีครับ
กระปุกเขียว
มีเจ็ด
เนี่ย
สี เจ็ด แบบใช่ไหมคะ
ครับ
ๆค่ะ
สาย สายมูต้องมาค่ะ เอ่อ อันนี้คือยาดม ซึ่งทำมาจากต้นทารากอนนะคะ
อืม อืม
ทารากอนคือต้นอะไรครับ
นะทารากอนนี่ค่ะเห็นเลยนะคะใช่
เออหน้าตาแบบนี้เลย
ดมแล้วจะสดชื่นผ่อนคลายนะคะอา
อ๋อแล้วอันนี้
โทษนะครับอันนี้กระปุกเล็กนี่คือผ่อนคลายใช่ไหมครับ
<coughs>
อันนี้กระปุกใหญ่ผ่อนบ้านผ่อนรถได้เลยไหมครับเนี่ย
อา ใช่ค่ะ
<chuckles>
ยิ่งใหญ่มากอันนี้
ยิ่งใหญ่เลยค่ะผ่อนตึกผ่อนคอนโด
อันนั้นคือยาดมเหมือนกันเหรอคะ?
เออ เห็นไหมคะ ผ่อนคลายใช่ไหมคะ
เป็นยาดมไซซ์ใหญ่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม ใช่ ใช่ไหมคะ ไซซ์ยักษ์
โอ้โฮ ใหญ่ตาแดงเลยอะ ผมพูดตรงๆหอม
นะคะ
หอมแล้วก็คือแน่น
อ๋อ
ดมแล้วแบบรู้สึกว่า
อา
เออ ผ่อนคลายได้ดี
ผ่อนคลายใช่ไหม
อา
มากๆอืม
คะ
งั้นเดี๋ยวให้พี่กบ
ทั้งผ่อนคลาย ทั้งหอม
ค่ะ
อืม
ทั้งเป็น Prop ประกอบฉากได้
ถูกต้อง
นี่
หมดเลยนะคะ
เดินถือไปไหนก็เท่
ถ่ายรูป
เอ
ถูกต้อง
พี่กบเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะให้ไปเที่ยวงานนี้
อใช่ค่ะ นะคะ งั้นก็คือว่าในช่วง เก้าถึงสิบเอ็ด นี้นะคะจังหวัดสระบุรีเรานะคะ
ครับ
มีงานตักบาตรดอกเข้าพรรษานะคะ ที่วัดพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เรามี สอง รอบ รอบเช้ากับรอบบ่าย
ค่ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ไปต่อที่ตลาดหัวปลีซึ่งจะมีงานเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะคะงาน
อืม
ครับ
เปิดเนี่ยสารพัดสิ่งที่เห็นอยู่บนนี้เนี่ยมีที่ตลาดหัวปลี ชิมช็อปเที่ยวได้หมดนะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสาม อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะเอ่อ
อืม
ตำบลพุแคนะคะ ที่ เอ่อสระบุรีนี่แหละค่ะ
นี่
ออกจากตักบาตรมานิดนึงก็มาชิมช็อปเที่ยวได้เลยค่ะ
ค่ะ
เต็มที่ได้เลยใช่ไหมครับอ้าวไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมหยุดยาวแบบนี้ขอบคุณมากครับพี่กบครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่กบ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าของเราครับจะพาทุกท่านฮะไปชิมฮะติ๋มปลาสลิดรอช็อปได้เลยรวมถึงไทซ่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอชมเช่นเดียวกันแต่ก่อนปิดเบรกนี้ครับเรามีโชว์จากพุทธบูชารอยพระพุทธบาทจากโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรีครับเชิญรับชมเลยครับ
ค่ะ ส่วนไทซ่าวันนี้นะคะ ชวนไปชิมทุเรียนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วไปชิมไข่ป่ามไส้ไข่มดแดงที่ลำปางด้วย ยังมีของอร่อยอีกหลายจังหวัดเลยไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้พาไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย พาไปชมบรรยากาศงานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะเป็นการรวมงานบุญประเพณีสองงานใหญ่ ทั้งงานบุญพระเวท และงานบุญบั้งไฟเข้าไว้ด้วยกัน ภายในงานบุญหลวงปีนี้ มีกองทัพผีตาโขนกว่า หนึ่งพัน ตน ออกวาดลวดลาย และสร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้กับขบวนแห่ แต่ละกลุ่มมีหน้ากากและชุดที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงรถขบวนแห่ผีตาโขน ก็ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม สร้างสีสันความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมงานนับหมื่นคน ใครสนใจมาเที่ยวชมงานประเพณีแบบนี้ ติดตามแซ่บพาซ่าไว้นะคะ แล้วเราจะชวนไปม่วนกันค่ะ ไปกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์ พาไปชิมทุเรียนถิ่นอีสานกันที่สวนทุเรียนลุงสิทธิ์ ตั้งอยู่ที่บ้านไทยนิยม อำเภอพนมดงรักค่ะ สวนทุเรียนหมอนทองบนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ ที่ปลูกทุเรียนกว่า สามร้อย ต้น ปีนี้ให้ผลผลิตมากถึง ห้า ตัน อย่างบางต้นให้ผลผลิตมากถึง หนึ่งร้อย ลูก และมีน้ำหนักสูงสุดถึงลูกละ สิบ กิโลเลยล่ะค่ะ เนื้อทุเรียนรสชาติดีไม่แพ้ใคร หวานมันกลิ่นไม่แรง และมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ จึงทำให้นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวชมสวน มาเลือกซื้อทุเรียนถึงสวนตลอดทั้งวัน สวนทุเรียนลุงสิทธิ์เปิดให้เลือกซื้อทุเรียนได้ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ก่อนทุเรียนจะหมดสวน ใครสนใจโทรไปสอบถามกันก่อนได้นะคะ ไปกันต่อที่จังหวัดพิษณุโลก ชวนไปเที่ยวแบบ slow life กันเที่ยวร่องเขานครชุม พื้นที่เชื่อมโยงสองหมู่บ้าน คือบ้านนครชุมและบ้านน้ำกุ่ม ตั้งอยู่ที่อำเภอนครไทยค่ะ ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ นิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว เพราะบริเวณนี้รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีจุดชมวิวสวยๆ มีน้ำตกและเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ส่วนใครที่เป็นคอกาแฟ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนครชุม เขามีของดีอย่างกาแฟร่องเขานครชุม กาแฟสดที่ดริปให้ชิมอย่างเข้มข้น ยังมีกาแฟอัญชัน และกาแฟน้ำผึ้งมะนาวด้วย และปีนี้มาพร้อมขนมปังเกลือพันปี และปังทัดไข่เกลือพันปี เพราะในพื้นที่มีบ่อเกลือพันปีอยู่ด้วยค่ะ ตามมาชิมของอร่อย ตามมาเที่ยวกันได้เลย ปิดท้ายวันนี้พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางเจ้า ชวนไปเที่ยวกันที่ถนนคนเดินกาดกองต้า ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครลำปางค่ะ พาไปชิมไข่ปาล์มอาหารพื้นเมืองชาวเหนือที่ร้านลัดดา ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม ด้วยรสชาติอร่อยและราคาไม่แพง เริ่มต้นที่กระทงละ ห้า บาท ไข่ป่ามมีทั้งไส้ธรรมดา ไส้แครอท ไส้ต้นหอม ไส้พริก และไส้ไข่ดาว แต่ไส้ที่อยากให้ลองก็คือไข่ปาล์มไส้ไข่มดแดง ตามไปชิมกันนะคะ
โอ้โห น่าไปเที่ยวตามทุกที่เลยนะครับ ตอนนี้พี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
มีข่าวอะไรบ้า
ะ
ะ
งครับวันนี้
โอ้โฮ ที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้คึกคักค่ะปราสาทตาเมืองธม
อืม
แล้วก็ปราสาทตาควายนะคะ
อา
แหม ดมยารอเลย
ดมรอเลย ฟังข่าวแล้วดม
ไม่เป็นลม
อุ๊ย
กับยาดมเพลิน
แน่นอน
คนไปเที่ยวกันเยอะต้องพกยาดมค่ะเพราะว่าเขาแห่ไปให้กำลังใจพี่
ๆอา
ๆทหารกัน
แน่น
เฮ้ยดมยาดมปลุกใจก่อนเลย
ใช่ สุดยอดเลยเออ
นอกจากนั้นแล้วอยากชวนพี่ๆและคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อืม
ไปนี่เลยค่ะงานตักบาตรดอกข้าวพรรษาที่สระบุรี
อืม
แล้วตามไปชิมของอร่อยที่ตลาดหัวปลีกันต่อนะคะ
ได้ค่ะ
เก้าถึงสิบเอ็ด นี้ แล้วก็มีที่ตลาดหัวปลีมีถึง
ใช่แล้ว
สิบสาม เลยค่ะ
โอ้ เรียกว่ายาวๆไปเที่ยวกันนะครับ
ว้าว
ส่วนละครเราก็ต้องฝากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เย็นนี้ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งครับ และค่ำคืนนี้นับแปดครับ
ค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพลาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า